สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนครับ วันนี้อยู่กับช่องพังอุ้มบุญครับ
ลงโตเห็นได้ชัดเลยครับลูกควายครับ
พังอุ้มบุญกับช่อง
ท้องเสียมากครับ
พัง
เห็นได้ชัดเลย
อุ้มบุญแฟมิลี่นะครับ
เบิดเลยครับอ้าว
มีอยู่ด้วยกันสองช่องครับ
ครับผมมีต้นไม้ถูครับ
พี่น้องติดตามทางช่องใดก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวถูพีปีแล้วนี่
มันก็ให้น้องๆออกมากินหญ้า
เอาสิได้
เล่นน้ำกันครับ ตอนหัวค่ำ
เอาดินขึ้นหลัง
ตอนหัวค่ำเอาพี่พ่อยกับมาพี่ปีกับมาน้องบุญกับมา
กำลังยางมาจากบ้านครับยาง
มาเล่นน้ำกันครับ
มาพ่อพอดีละออกกำลังกายก็ได้มูเนาะลูกก้อย
สาวเก็มปอง หากิน เอาหากินไปลาหากินไปไปเล่นน้ำกันก็เล่น วันนี้ก็ เป็นบรรยากาศดีๆครับ ฝนก็จะตกแน่ ฝนก็จะตก
อารมณ์ดีแต่มันร่ม
โอ้พี่พ่อยเป็นเล่นดีเถอะ
พิเศษเลยครับลูกก้อยครับ บ่ได้สนใจ
สาวเก็บปองกินหญ้าอย่างเดียว
เอา
อ่า
ตามสบายเลย
สาวใส่สาวใส่
ตามสบายตามสบายมัน
เอ้า ถึงเตะ โอ้ยพี่ปีตกใจเลย
เงาวันนี้
พี่ปีตกใจเออ
ครับ
นี่
ถือลูกก้อยถีบครับไปเลย
กำลังกินหญ้าสุด
กำลังกินหญ้าเพื่อนๆครับ
เอามาใหม่เอามาใหม่
เออ
ถอยมาใหม่อีกแล้วครับ ถอยมาหาลูกก้อยใหม่อีกแล้วเอาเอา
เบิ่งครับ ความน่ารักของน้อยๆเด็กน้อย
ขาดตัวนึงขาดตัวนึง
เอาพี่เลือรัก เออโทรมาแน่
เดินรักไปเกี่ยวเขา
มาเกี่ยวกับ
ไปทางไหนไป
เอาเอาพี่ เอาน้องกัน ดาวกับมาครับ น้องดาวน้องดาวมาแล้ว
ตัวไหนรุ่นละ
อันผูกอุ้มบุญไว้อันนั้นปล่อยตัวหนึง ไอ้ผูกไว้ตัวหนึง
ผูกไว้ตัวนึงผูกไว้เด้อ
ผูกไว้แล้ว
แม่นอกแม่นอกภาพปีใหม่ปีใหม่พลาดแล้วเลยเด้อ โอ้ยว่าแล้วบ่อยู่แล้ว
มุนนี่ปุ้ยอีกแล้วครับ ทีมงาน มาแล้วครับ ทั้งพี่พ่อย ทองทั้งพี่ปีใหม่ทั้งน้องดาวน้องบุญเอาอีกขาดอีกตัวหนึ่ง
ปกติครับยังพ่อยมายังพอผมมีรถผมมีรถกินปกติมันเป็นสียานดาวครับ
สาวอมบุญ
สนใจครับกินอย่างเดียว
เอา
หลังจากตื่นจากการเก็บ
เออปลาลูกคอก
กินอย่างเดียวเลย
ปล่อยมาหยัง
หากินมันบ่ลูกหลาน ครับงานที่ครับพวกเขาคุ้มเขาได้
ไปไปหาหมูไปพุ่นน่ะหมุนน่ะพุ่นน่ะ
โอ้ยมาหาพ่อจะไหนไป หมูพุ่น
มาเล่นกัน
ไปแล้ว เฮ้อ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 
ไปจังไดล่ะไปจังไดอยู่บ่อยู่บ่
หาพ่อเอิ้นบ่ผุนแลนไปทางผุนฮะค่อย เออ สาวจกก็บ่ได้สนใจแม่นบ่พ่อย
เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ความวุ่นวายก็เกิดขึ้นอีกแล้วมันนี่
พาแต่เขาย่างเอาเอาเอา
ดาวเพิ่งกลับมาจากลานแสดง สงสัยจะหิวนะน่ะ บางมูพี่เขากินจนอิ่มขี้โผใครไผใครมันน่ะ
พ่อยเดี๋ยวบ่มีอิ่มวะแหลมปานหยังเลยมึง
สงสัยน้องดาวคงหิวค่ะนะ
ด่างได้ไม่หยังหุ่นนะ
มามาเอาออกมาพี่พ่อมูเขาไปนั่
ติดหมูแห้ง มาเด้อมาเด้อเขาส้นเขานั่นเด้อพ่อยเอ้ย
เออแห้งตะหน่อยก็มู
แห้งกันหน่อยก็มูน้ำมาอย่าไปอยู่มุมอับแม่ลูกออกมาออกมา เดี๋ยวก็ส้นเขาปลาเด้อมาพี่ นี่ครับหาแนวกินครับกินเขี้ยครับโอ้ยโยยอีหยังล่ะอีหยังล่ะ
บรรยากาศท้องฟ้าครึ้มฝน พายุเข้าอีกแล้วนะคะ
ตกใจหยังตกใจหยังลูกเมืองคุณครับเป็นครูแล้วครับคุณ
ภาพกันด้วยนะคะ
ครูไผครูมันแล้วบ่ท่านนี่เอาแล้วคุณ
เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย ขาดขาดเชือกนึงเนาะ
ครูหนึ่ง
ขาดพี่เลือดลักบ่มา
เอาเอาเอาลัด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 มาสั่น
เอาเอาแล้วบัดนี้ ไปจังไหนกัน <laughs> ลัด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 
เอาลัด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 ว่าสั่นเอาลัดเลยว่าสั่นเอาตัวใดไปจ้ะ
บ่ไปดอก ซอยกันลัดค่ะซอยกันลัด
นี่เขาเหยียบตัวไว้ลูกพ่อยไปบ่ได้ลูกพ่อยถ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 อยลูกถอยถอยถอยไปหาหมูไป ว่าเพิ่นบ่ค่อยจะเข้าใกล้หมู่เพิ่นแล้วเพิ่นอยู่
เอ้ยเนาะ ขนาดกว้างคำนี้ก็ยังแล่น
ครับลูกพ่อยครับบ่ได้สนใจครับหาแต่แนวกินครับ
เป็นหมู่ไปอยู่ แต่ว่าน้ำคอกก็สิบ่หมุนปุ้ยๆพอดีเนาะ
ครับบ่สนใจครับ
ว่าแปลนว่านี่แล้วก็ได้
ปลาแปนปลาลูกหมด
มาห่วงตะพออยู่บ่สนเฮาครับ
เออปลาก็แตกหมดติ
คนมาหาตะพอจ้ะ ไปทางใดครับ
ปลาแตกไปแล้วจังซี่ อยู่มันแปลนสิล่ะครับจังบ่ของบ่เกี่ยว ได้แล่นหน้าแล่นหลังแหน่กินแหน่
เพื่อนกินยาได้บ่สนว่าย่างอย่างเดียวอะ
เล่นแหน่
น้องดาวพาพี่กินหญ้าครับ
เออเห็นบ่นะโอ้ยโอ้ยเข้าเขาไก่บ่กล้ากินดิพ่อย
เออเอาน่ะเห็นบ่น่ะ เป็นหมู่เป็นฝูงไปเลย
นี่ก็โขงช้างเล็กบ่
แม่น
อ่า
มันโครงช้างใหญ่
นี่นี่นี่โขงช้างเล็กบ่
ฝูงช้างฝูงช้าง
โขงช้างกระป๋อง
<laughs>
ว่าโขงช้างกระป๋องไปแล้วลูกชายผมครับ
เออพอลือเว้าคือเด้อ
ไปทางไหนโอ้บ่กล้าออกไก่หมูดอกเอาละ
เอ้า
เราสิย่างหวนเฮ็ดหยังเถอะลูก
บัดนี้เจอหยังนั่นน่ะเจอหยังนั่นเอา
กินหญ้าไหมลูก
ทั้งกินทั้งย่างครับก็กินเลยครับลูกค่อย
เอา พี่ตังเสร็จแท้พี่ตัง
บ่แม่นว่าบ่กิน
<laughs> หมูก็หลายนะ
เอาเอาเสียหยังพี่ปีน่ะเสียหยังพี่ปีลูกเสียหยังพี่ปีมึงครับ
<laughs> หลายอารมณ์
เล่นไปเล่นมาน่ะเสียหยังเนาะนำเสียหยังพี่ปีเนาะ
เจ้าเจ้าดาว
พูดน่ะบ่สนใจอุบุญเลยพุ่นน่ะ
สาวขาเหียนผมยืนกินเสมอลืมเลย
น้องดาวไม่สนใจใครน้องดาวกินอย่างเดียวค่ะเพราะว่าช่วงนี้
นี่ขาเหียนอีกแล้ว
น้องดาวเพิ่งกลับมาจากลานแสดง หิวอยู่ค่ะหิวอยู่
หิวอยู่แต่ว่าเจ้า
สาวขาเหียน มึง
กินอยู่ร้านแสดงก็กินหลายแล้วเด้
อ้าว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 อย่าไปเบียดเขาลูก
ลานแสดงว่าอิ่ม
เอามันตัวน้อยอย่าไปเบียดเพิ่น
<laughs> ว่าอยู่กินกล้วยกินอ้อย
หูเลยได้ อืม
แล้วก็บ่อยากปานใดดอกเนาะ กินน้ำมาแล้วก็จุกแล้ว
กินกินแต่อ้อยไงกินแต่อ้อย
เมื่อย
ก็ไม่ได้
เอาพ่อยเฮ็ดหยังพ่อย
เลยมากินหญ้าธรรมชาติดีกว่า
เล่นแล้วเนาะ
เอา
ย่างไปย่างมาก็มาเล่นตัวเนาะลูกอุ้ยโอ้ยเข่าตาตัวหลังคุณ เข่าตาคุณคนเห็นบ่น่ะ
<laughs>
ครับ
เฮ้ย
บ่เคยได้เล่นบ่อยู่บ้านบ่มีบ่ล่ะ
เล่นดินเอาเนื้อเอาหนังเนาะลูกเนาะเนื้อหนังเขาบ่ดีต่อหมูเออนั่นน่ะเห็นบ่เออเออนั่นน่ะมึงแน่ไปยังคุณน่ะเออ
<laughs> เหนื่อยนัก เออนั่นเอาไถ
แจ้งเอาดินไหม
โซ่พออูดก็ได้ตัวเนาะเอานอนลงลูก
เอาโชว์เบิ่งโชว์เบิ่ง อืม
เอองัดตั้งงัดทางงัดเอองัด
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นอย่างพ่อยฮะ
เฮ้ย
เออ
ท่านเด้ได้เล่นเนาะได้ใจเนาะ
อ้อยอ้อยเหยื่อสิพ่อย
เออ
ได้ออกธรรมชาติโดนๆที่ใจเพิ่นเป็นดอกทึบ
อ้าวปีปี ไปหาเล่นกับเขาลูกไป
ไปเล่นน้ำมู
ไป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 นั่นจะหมายกล้องพอ
เอาคุณนะคุณเอาเอาที่ขวมข้อเอาได้ก็เหยียบได้ละโอ้โอ้โอ้
โอ้นั่นเออเออ เฮ็ดแล้วบัดนี้โอ้ยเขา
เสร็จเสร็จเสร็จ
ขวมเอาเลยนี่
โอ้ยน้องก็ย่านเขาเหยียบจังหน่อยเตือนนี่ไหม
โอ้ ย เนาะ
เอามึง
สร้างเกิด
เล่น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 
งานเอิ้น
อืม กำลังเล่นมวนๆเนาะ
เบิ่งพี่
ค่อย
ไปแหละลูกไป
น้องเอ้ย
เห็นบ่
เล่นเกี่ยวกันอยู่
ความวุ่นวาย
เอา หมอลำวงหมอลำเพื่อนบ่นี่
<laughs>
โอ้ญาติญากัน โอ้ยค่อยเนาะ
ไปหามากขอกินเนี่ยติเนาะ
หากินว่าเป็นบ่ลูกเอา
มามามาเอาไปสู่พี่กินอีกดาวดาวมาดึงเอาลูก
ยังไปญาติน้องบุญ มึง อีปีใหม่ก็จกปากแล้วบัดนั้น โอ้ดันดันดันโอ้สู้บ่สู้ติ
หน่อยๆแห้งดี
เอาละเอาละเริ่มแห้งดีแล้วได้เริ่มแล้วได้
เออ ได้กำลังแล้วเอาเออได้
เออเริ่มแล้วเอา
ปีนอนน้ำใดเป็นเรื่องนั่นแหละ
เอาละเอาละว่าได้ดีลองมึงว่าตัวน้อยเล็กพี่ขี้หนูเอาเฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังเอามึงครับมึงเอา
เอาทิพย์ยังเก่า
มึงบทบาทครับหนึ่งสองครับเฮ้ย
ฮึบ เออ
ไอ้ย่านครับ
ซ่อมไว้แต่ด้อยแท้
แน่นอนบ่ธรรมดาเลยนี่
ภาคผู้เยาว์เด้
เออเอาลองมา
อุ้มบุญนอนเลย
นี่ครับเล่นอุ้มบุญเลยครับเห็นบ่ โอ้เสียแล้วอุ้มบุญนี่ พออูดต้องเสียให้เด้อนี่
<laughs>
แม่นว่าล่ะ
ว่าบ่มีการดองให้ดอก
ว่า
ของพี่ของใหม่เขาก็เอาเอาก่อนน่ะเนาะ เขาท่าน
นั่นนั่นนั่นอย่าถีบเนาะพ่อยอย่าถีบอย่าถีบ
คันได้จังว่ากันตัว
อย่าถีบอย่าถีบเนาะพ่อย
โอ้ฝนก็สิตกพี่น้องเอ้ยพุ่น
ครับวนผู้สาวอีกแล้ววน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 อีกแล้วเอาเบียดผู้สาวอีกแล้ว
คือมาล่ะ เออ
เอาน้องดาวคือกันครับเห็นบ่เอาถู
อืมน้องดาวก็อยากเล่นดินคือกัน
เอาละ มึงครับบ่ได้สนเลยครับ เดี๋ยวตะน้องบุญอย่างเดียวเลยบัดนี้โอ้ย
อ้าวจะจู
ผู้ใดนั่งอุ้มดาวที่นี่
เนาะ
โอ้คน
อ้าวน้องดาวนอนทับถูไว้แล้วไปว่าได้แล้วบัดนี้วุ่นวายแล้วเอา
โสพันกันโสพันกันพอโสพันกัน
บ่พันดอกออกอยู่แล้วลูกค่อยเพราะว่าลูกค่อยบ่ได้ผูกลูกค่อยบ่ได้มัด
เดี๋ยวก็รุด มัดอุ้มหมุนคนเดียว
ค่อยปล่อย อืม
ตัวเดียว
เอาเล่นแล้วครับ
สิปล่อยก็ไปเหมือนล่ะครับนี่
เอานอนเตียงนอนกิ่งคือกันล่ะครับมึง
เบิ่งครับ
มึงลูกค่อยเสียจะได้บัดนี้เอาเอา
โอ้ลูกไส้ข่อยอยู่บ่ได้ก็เบียด
เอา เอาเอา เจ้าเป็นนอนอยู่หมองโอ้ยลูกค่อยเบียดเขาบ่ติงเลยเด้อ โอ้เบียดหมูดาวบ่ติงเลยบ่ลูกฮะเอาเอาเอาคุ้มเบียดเขาอีกว่าไง ปล่อยข้างใส่อีกโอ้
ดินเป็นเดินเลยบัด
เอา
แน่นอนเลยเลยครับผม
เดือแกงเดือแกง ช้างกระป๋อง
อ้าว ทางนั้นผู้ใดนอนนั่นน่ะอุ้มบุญบ่
อุ้มบุญนอนแล้ว
แน่โอ้ยพุ่นผู้สาวนอนแล้วลูกเอา
อุ้มบุญเออ กวมแล้ว
เอากันแล้วเอาเอา
เอากวมกันละ ไปข้านหนีข้านหนี
เอาข้านนี้แล้วคุณโอ้ยมันครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศครับลูกๆครับมาเล่นกันครับถือว่าเป็นบรรยากาศครับตอนค่ำๆครับบรรยากาศดีๆครับผม ลูกๆได้มาพ้อกันครับก็สนุกสนานครับตามภาษาเด็กหน่อยครับผม
กักเลยวันนี้เอาอุ้มบุญ
วันนี้ไม่สามตัวร้อยนะคะสี่ตัวร้อยขาดที่ละ
ขาดที่เสียหนึ่งว่าซั่น
เอา
รักว่าซั่นน้องก้อยก็โดนๆครับได้มา
บุญ นอนให้เขาเบียดอยู่นั่นล่ะเด้อ
ก้อยก็บ่ค่อยได้
นะ
มาจ้าเสียครับโดนๆ
<laughs> อีหล่า อีหล่าเว้ย
โอ้
อีหล่าเอาเอาถือเขาเหยียบเอาโอ้ย
ลุกลุกลุกลาลุก
ลุกไปลุกไป
เนี่ยไปนอนให้เขาเหยียบแห่งคือกระสอบทรายเนาะ
เนาะนอนให้เขาเหยียบอยู่ <laughs>
หุ่นหุ่นคือกระสอบทรายน่ะไปนอนให้เขาขึ้นเขาอุ้มอยู่
เฮ้ยอีหล่า อย่าไปเสีย เปรียบผู้ชายไหมโอ้ ต้องเก่งกับผู้ชายเออดันลงไป <laughs>
ลำแรงใจกับช่วงท้ายพระห้องครับ ครับ
โอ้ย
อืม
งายุพี่แม่ลูก
อยากเล่นดินอ่ะ คันฝนตกมากคือสิคักดีเนาะ เอ้ย ตกมากคือสิเล่นดีคัก เนาะ
เอาเอาพี่พ่อยเศร้ายานน้องดาวแล้วนะ
เอาอุ้มบุญคือเล่นดีเถอะบัดนี้เอา
โอ้พี่พ่อยเก่งเหรอวะเศร้ายานน้องดาวแล้ว
เอา เอาเกียกเลยบัดนี้เอ้ย เอา พี่น้องเอ้ย อุ้มบุญอย่านอนเสียเปรียบเขา <laughs> ลูกหลานลุกขึ้น โอ้ยอยู่ในตีนครับบัดนี้
ดาวบ่สนใจภัยดาวกินอย่างเดียวครับดาว
ดาว เมื่อยมาแต่เฮ็ดงานก็กินแน่ล่ะเนาะ เออจ้าเจอบุญ
จับหาอุจูดาวเหรอมันไม่มีหรอกลูกมันหลบในหมดแล้ว ปิกาจูน้องดาวหลบในหมดแล้วครับ
หมูดาว นี่ขอบคุณทางโครงการโฆษณาจักรครับขอบคุณแฟนคลับผู้ผู้ทุกคนครับ พี่น้องท่านใดอยากไปเล่นไปเที่ยวเพิ่นเด้อ
ดาวดาว
ไป บุญพระเวทบ้านเฮาเด้อ
ดาวมาให้แม่มา
จักมื้อใดดอก บ่หมดไว้ซื่อ <laughs> บุญพระเวทบ้านเฮาพุ่นละมิถุนาเดือนกลางเดือนพุ่นละกลางปีพุ่นละครับ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ สุผู้สุคนครับขอให้จงพี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญสุผู้สุคนครับ คิดประสงค์สิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยครับเด้อ
ประกาศแล้วรับไปใช้ดอกค่ะรถ
พี่น้องก็อย่าลืม ช่อง พังน้องอุ้มบุญ ช่องพังอุ้มบุญกับช่อง อุ้มบุญแฟมิลี่นะครับมีอยู่สองช่องนะครับพี่น้องติดตามได้ทั้งสองช่องเนาะ เป็นกำลังใจให้ชาวสร้างของเรา เป็นกำลังใจให้ ช่องของน้องอุ้มบุญและครอบครัวแม่ฟ้าใสครับ ลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อบัดนี้ เอาซ้ำนี้ไว้ก่อนเนาะครับสวัสดีครับพี่น้อง